อาหารบ้านฉันวันนี้นะครับ ขอเสนอไก่กระเทียมครับ ขั้นแรกนะครับ ผมจะมาตำกระเทียมก่อน ก็ใช้กระเทียมจีนนะครับ ปอกเปลือกเนาะ กระเทียมไทย ใส่ลงไปในครกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตำ ถ้าใครไม่อยากตำหรือไม่มีครกนะฮะ ปั่นเอาก็ได้นะครับ ใช้เครื่องปั่นปั่นเอาเลย พอตำกระเทียมเสร็จนะครับ เราก็จะมาตั้งกระทะกัน ก่อนอื่นนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันนะครับ แล้วเอากระเทียมที่เราตำหรือปั่นไว้เนี่ย ลงไปเจียว เจียวจนสีเหลืองสวยเลยนะครับ เอาให้หอมกันเลยทีเดียว อ่ะพอสีได้แล้วอย่างนี้นะครับ เราก็จะช้อนออกนะครับ อ่า จะช้อนออกหมดหรือไม่หมดก็ได้นะครับ แล้วแต่เหลือไว้ผัดบ้างก็ได้นะครับ ช้อนเอาไปพักไว้นะครับ ให้โดนลมนิดนึง มันจะได้กรอบขึ้นหน่อย สีสวยขึ้น หลังจากช้อนออกจนหมดแล้วนะครับ ผมจะเหลือน้ำมันไว้ในกระทะหน่อย แล้วก็เอาไก่ที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปเลย แต่ถ้าใครไม่ชอบน้ำมันเยอะเนี่ย เอาน้ำมันออกไปเลยก็ได้นะครับ หรือจะเอาออกไปให้มันเหลือแค่ช้อนสองช้อนก็ได้นะครับผม ไม่มีปัญหาสำหรับสูตรนี้เลยครับ แล้วพอเราใส่ไก่ลงไปแล้วนะฮะ เราก็ผัดต่อครับ ผัดให้จนสุกเลยนะ เนี่ยพอไก่มันเริ่มจะสุกแล้วนะครับ อย่างนี้นะ เราก็จะทำการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปรุงรส เออ อ่ะ พอ พอเริ่มได้ประมาณนี้นะครับ เราปรุงรสเลยดีกว่า เราก็จะใส่ เอ่อ ซีอิ๊วขาวนะครับผม อย่างนี้นะ แล้วก็ซอสหอยครับ หลังจากที่ใส่ซอสหอยไปแล้วเนี่ย ผมก็จะใส่เป็นน้ำตาลทรายนะครับผม แล้วจากนั้นนะครับ ก็โรยพริกไทย พอโรยพริกไทยเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเอานี่ครับ นี่กระเทียมที่เราเจียวไว้ ลงมาใหม่นะครับผม แล้วก็ผัดให้มันเข้ากันเลย แค่นี้เลยครับ เนี่ยผัดกันอย่างนี้เลย เนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับ เรียบร้อย ก็ตักใส่จานเสิร์ฟเลยครับ แค่นี้เอง ง่ายใช่ไหมครับ เนาะ เมนูนี้ง่ายสุดๆไปเลย นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย ไก่กระเทียม กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ น้ำปลาพริก ผมบอกเลยว่าเด็ด ขอให้ทุกคน enjoy ครับ